สวัสดีประชาเมนไทยแลนด์นะครับ ผมบิวกิ้นครับ ผมรับบทเป็นเอ็มในภาพยนตร์หลานม่าครับ จริงๆ ผมก็ไม่ได้รับงานแสดงเยอะ แล้วก็ไม่ได้รับงานแสดงมานานแล้วเหมือนกันอะไรเงี้ยครับก็จริงๆ การที่ผมจะรับงานแสดงสักเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนงานที่เราต้องใช้พลังกายพลังใจเยอะมากๆอะไรเงี้ยมันเลยต้องการงานที่เราเชื่อในงานงานนั้นจริงๆ เชื่อนี่หมายถึงว่ามันจะแง่มุมของเรื่องที่จะเล่า ในแง่มุมของตัวละครในแง่มุมของทีมงานด้วยอะไรเงี้ยมันเลย ใช้เวลานาน แต่เรื่องนี้มันเหมือนกับว่าพอผมได้เจอกับพี่พัฒน์ได้เจอกับ ครูเชลที่สอน acting ผมแล้วก็หมายถึงว่าพอเป็นหนังของ GDH อะ แล้วพอได้อ่านเรื่องนี้ผมก็รู้สึกว่าผมอยากทำมากๆอยากทำมากๆก็เลยเหมือนกับว่า คือไม่ได้แบบเขาไม่ได้ติดต่อง้ออะไรผมนะคือผมอะอยากจะ cast เรื่องนี้ให้ได้เพราะหมายถึงว่า process ของเขาจริงๆเขาแบบมีหนังมาก่อนแล้วเขาก็หานักแสดงอะไรเงี้ยคือผมไม่อยากทำผมก็เลยไปขอเขา cast แล้วก็ cast แล้วผมก็ไปขอ cast อีกรอบนึงอะไรเงี้ยคือผมอยากเล่นหนังเรื่องนี้มากๆเพราะว่าผมรู้สึกว่าผมอินแล้วผมเชื่อในหนังเรื่องนี้มากๆอะไรเงี้ยครับ เอ็มนะครับผมก็เป็นหลานของครอบครัวคนจีนนะครับผมอยู่ในบ้านแล้วก็เป็นคนที่ เรียนไม่จบ ไม่มีงาน ไม่เอาไหน แต่หมายถึงว่า กลับไปได้รับแรงบันดาลใจจากลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งนะครับที่เหมือนกับว่า ใช้ชีวิตเป็นพยาบาลดูแลอากงในช่วงสุดท้ายของอากงจนอากงเสียชีวิตแล้วอากงก็ยกมรดกให้ เอ็มก็เลยเหมือนกับว่าได้แรงบันดาลใจของตรงนั้นเห็นว่าอาม่าของตัวเองก็ป่วยเหมือนกันก็เลยอยากจะไปดูแลอาม่าเพื่อที่จะหวังมรดกอะไรอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่าพออยู่ไปมันก็เหมือนกับว่าได้ผูกพันกับอาม่าได้ใช้เวลากับอาม่าได้นึกย้อนไปถึงตอนเด็กที่เคยมีประสบการณ์ที่ดีร่วมกับอาม่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ความยากง่ายผมว่า อย่างแรกเลยมันคือเรื่องของวิธีการก่อนเลยหนังเรื่องนี้เป็นหนังที่มีวิธีการเล่าหรือ pacing หนังที่แตกต่างไปจากงานแสดงที่ผมเคยทำมาทั้งหมดมันเหมือนกับว่า ผมต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่จากการทำงานอย่างนี้มันเหมือนผมมาทำสิ่งนี้ในช่วงแรกคือผมเหมือนผม acting ไม่เป็นเลยอ่ะผมต้องไปเวิร์กช็อปเพื่อที่จะทำให้ตัวเองแบบ เป็นธรรมชาติมากๆกับหนังเรื่องนี้เหมือนเราแค่ลงไปใช้ชีวิตประจำวันอยู่ในหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ ต้อง ปรับ attitude หรือ background ตัวละครเข้าไปเป็นตัว M ซึ่งหมายถึงว่ามันก็มีบางส่วนที่มันใกล้แล้วก็มีบางส่วนที่มันก็ค่อนข้างแตกต่างจากตัวตนอะไรเงี้ยรวมถึงในเรื่องของ physical เรื่องของการลดน้ำหนักเรื่องของการ ปรับลุค เปลี่ยนทรงผม ตัวก็ดำขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เรื่องของท่าทางการพูดการเดินวิธีการแบบหยิบจับอะไรอย่างเงี้ย attitude ด้วยอะไรเงี้ยผมว่าทั้งหมดองค์ประกอบรวมที่เพื่อที่จะสร้าง ตัว M ให้มันมีชีวิตจริงๆอยู่ในเรื่องเรื่องนี้ครับ ก็จริงๆมีหลายจุดนะฮะจริงๆแล้วเอ็มก็เป็นคนที่เติบโตมาในครอบครัวคนจีนที่มีหลายๆ generation อยู่ในบ้านเดียวกันแต่อาจจะมีลูกหลานที่ย้ายออกไปบ้างอะไรเงี้ยจริงๆบ้านผมก็ประมาณเนี้ยแบบอาจจะบางคนเขาก็ย้ายไปอยู่บ้านอื่นแต่หมายถึงว่าผมก็ยังอยู่บ้านเดียวกับอาม่าทุกวันนี้แล้วผมว่าหลักๆมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่เราจะเห็นว่า ครอบครัวคนจีนเขาจะมีมุมมองเกี่ยวกับ สถาบันครอบครัวแบบไหนอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่า detail บางอย่างในหนังมันก็เป็นสิ่งที่เราเข้าใจมันอย่างดีหรือแม้กระทั่งบางอย่างเราก็ สามารถขยายความแล้วก็เติม detail อะไรบางอย่างให้กับหนังเรื่องนี้ไปได้ด้วยเพราะหมายถึงว่าความโชคดีคือทางพี่พัฒน์เขาก็เป็นคนที่ค่อนข้างเปิดกว้างกับประสบการณ์หรือมุมมองอะไรเงี้ยบางอย่างเราก็โยนเข้าไปเขาก็เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้จริงอันนี้ก็น่าเล่าอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนกับว่าเราก็เลยยิ่งทำให้ตัวละครหรือหนังเรื่องนี้มันมีชีวิตได้ด้วยครับ ก็สำหรับภาพยนตร์หลานม่านะครับจะเข้าโรงภาพยนตร์นะครับวันที่4เมษายนนี้นะครับผมว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่ ไม่ได้มีอะไรพิเศษหวือหวานะผมว่าเป็นภาพยนตร์ที่ค่อนข้าง realistic แต่หมายถึงว่าผมว่าความ realistic นี่แหละมันคือความพิเศษของหนังเรื่องนี้มันคือหนังที่เราเข้าไปแล้วเราจะเห็น แง่มุมเราจะเห็นมุมมองอะไรต่างๆที่ เราอาจจะมีประสบการณ์ร่วมหรือมันอาจจะไปชิ่งโดนกับประสบการณ์หรือว่า ใจของเราในทางใดทางหนึ่งแล้วผมว่ามันจะทำให้เราได้เกิดตะกอนใหม่ๆเพื่อที่จะกลับไปคิดไปพัฒนาหรือว่า ไปสะท้อนกลับไปหาตัวเองแล้วก็ทำให้ สถาบันครอบครัวของเราแต่ละคนอะไรเงี้ยว่ามันมีมุมไหนที่เราละเลยไปหรือเปล่ามีมุมไหนที่เราแบบเข้าใจคนอื่นๆในครอบครัวมากขึ้นหรือเปล่าก็อยากให้ทุกคนไปดูครับ